อยู่ในเทรนขาขึ้นครับ ราคาทองคำตอนนี้อยู่ใน time frame day ครับ แท่งสุดท้ายเป็นแท่งสีเขียวครับ ปิดรอบสัปดาห์ที่แล้วครับ มีการสวิงราคาในกลางสัปดาห์ ตั้งแต่วันอังคาร วันพุธพฤหัสสัปดาห์ที่แล้วครับ วันศุกร์ปิดเป็นแท่งสีเขียวครับ ราคาทองคำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับ มองทองยังเป็นขาขึ้นครับ มีการทำ new high ใหม่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วก็เดี๋ยวขายลงมาแล้วก็ดันราคาขึ้นไป ตอนนี้ราคาทองคำที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับ ทองเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับดงวิ่งขึ้นข้างบนครับ ตอนนี้เราอยู่ time frame day ครับ ดูได้จากกราฟครับว่าการ ที่ราคาทองเป็นขาขึ้นครับก็ วิ่งเป็น เส้นตรงขึ้นไปครับ มีการดันราคาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ของราคาทองคำ เป็นแนวขึ้นสูงไปเรื่อยครับ นี่ time frame day ครับปิดแท่งสีเขียว หวังว่าสัปดาห์หน้ามีการ สวิงของราคาทองคำแล้วก็ อาจจะมี การดันราคาขึ้นไปอีกครับของทองคำ เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าตอนทองคำจะวิ่งขึ้นอีก เหนือจาก new high เดิม ก็ต้องระมัดระวังการเทรดครับว่าอาจจะมีการสวิงก่อนแล้วก็เด้งขึ้นไป ตอนนี้อยู่ time frame day ครับ มองว่าทองยังขาขึ้นอยู่ ปิดแท่งเทียนที่สีเขียวที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ มาดู time frame สี่ชั่วโมงครับ time frame สี่ชั่วโมง แท่งสุดท้ายเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็นักก็แท่งสีเขียว เป็นการเบรกราคา สองเจ็ดหนึ่งหก แล้วก็ขึ้นไป ถึง สองสี่เจ็ด สอง สองเจ็ดสี่หก ครับ ยังมีการ ดันราคาของราคาทองคำครับ แล้วก็มีแรงซื้อ ของทองคำ ขึ้นไปยังมองว่าทองยังมัน ขาขึ้นอยู่ครับ มองเป็น position buy ครับ การวางแผนการเทรดทองก็ต้องมีการกำหนดจุดเข้าด้วยชัดเจน มี ที หนึ่ง ที สอง และ เอส แอล ที หนึ่ง ห้าจุด ที สอง ห้าจุด แล้วก็ เอส แอล พันจุดครับ ที่ราคาทองคำที่ สองเจ็ดสี่หก ครับ ดูจากกราฟครับ แล้วก็ เอส แอล ก็ สองเจ็ดสามหก หนึ่งพัน จุดครับ ในการคำนวณในการเข้าออเดอร์แต่ละครั้งแต่ละรอบ ไม่ overtrade แล้วก็ไม่ over lot ครับ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ก็ห้าร้อยจุด ที หนึ่ง ห้าร้อยจุด ที สอง ห้าจุด ก็พันจุดก็ สองเจ็ดห้าหก ครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าผมกำหนดไว้ที่พันจุด มีการวางแผนการเทรดในแต่ละครั้งแต่ละรอบครับ เอาชัวร์แน่ๆครับ เมื่อกราฟกราฟเข้าสู่ระบบ ก็สามารถที่เปิดออเดอร์ได้ครับ ตามระบบเทรด เทรนขาขึ้นครับ หากมีการสวิงของราคา มีสัญญาณแรงเทขายเป็นแท่งสีแดงในแท่งหนึ่งชั่วโมง หรือสี่ชั่วโมง หรือว่า ตั้งแต่ time frame ใหญ่ถึงไปถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ก็สามารถเปิดออเดอร์ sell ทำกำไรขาลงได้เหมือนกัน ว่าถือว่าราคายัง มีการสวิง มีทั้งขึ้นและก็ลงครับ สามารถทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงครับในการเทรดทอง แต่มองว่าในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมยัง มีแรงซื้อขึ้นไปครับ แล้วก็เปิดออเดอร์ buy กำไรก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ทำ หากมีสัญญาณขายก็เปิดออเดอร์ sell ทำกำไร แต่เราต้องมีแผนในการเทรด มีการกำหนดจุดออเดอร์ชัดเจน มีที่หนึ่งที่สองใน sell เหมือนกัน ในการเทรดขาลงครับ เหมือนกับแท่งเทียนสีแดงนี่ครับ พอเกิดสัญญาณ เราก็ ดูเช็คให้เรียบร้อยว่า แท่งสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง เกิดสัญญาณแรงเทขายก็สามารถเปิดออเดอร์ sell ได้ ห้าร้อยจุดถึงพันจุดครับ ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับ มองว่าทองยังเป็นขาขึ้นแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไหมครับ หากมีแรงเทขายก็เปิด sell ได้ เป็นกราฟ สามารถเปิด sell ทำกำไรได้ครับ เชื่อว่าในสัปดาห์หน้ามีการสวิงราคาในการสัปดาห์ มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกัน ใน time frame ชั่วโมง จากกราฟครับก็ราคาทองก็มีแรงซื้อขึ้นไป มองว่าหนึ่งทองยังมีแรงซื้อขึ้นอีกครับ เพราะนี่ high ใหม่ high เดิมอยู่ ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ราคาทองคำที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับ จากอาทิตย์แล้วมีการสวิงของราคา มีการทำ new high ใหม่แล้วก็แทงเทขายลงมา จากข่าวต่างๆ แล้วก็มีการ แรงซื้อของทองคำครับ สวิงอยู่ครับ สวิงขึ้นครับ ยังมองว่ามันยัง ทองคำยังมีแรงซื้อครับ ของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีการเทขายทำกำไร ก็สวิงอยู่ครับ ในช่วงสวิงแล้วก็ มองเป็น ขาขึ้นครับ ทำ W ครับ ใน time frame ใน time frame หนึ่งชั่วโมงครับ ก็เราศึกษาได้จากกราฟครับในการ มองในการเทรดทองต้องวางแผนเทรดทอง ว่าจะเทรดขาขึ้นหรือขาลง uptrend หรือ downtrend เรามองว่าการเทรดก็คือมองเทรนเป็นหลักก่อนครับ แล้วก็ หาจุดเข้าได้ชัดเจนที่ หนึ่งถึงสอง เอส แอล ในการ เทรดเป็นระบบครับ เมื่อเราได้เทรนแล้วก็สามารถที่จะ หาจุดเข้าเดอร์ครับจาก time frame ใหญ่ตั้งแต่ time frame day time frame สี่ชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็เล็กลงไป ในการเข้าเดอร์เข้าเทรดของเรา เทรด ไม่ over overtrade ครับ แล้วก็บริหารหน้าตักเป็น money management ในการ ทำกำไรในการกำหนดจุด เอส แอล ที พี เพื่อเป็นวินัยในการลงทุนครับ นี่จากกราฟหนึ่งชั่วโมงครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมงกัน จะเห็นได้ว่าทอง มีการทำราคาขึ้นมาเรื่อยๆครับทำ high ทำ high ย่อ low ย่อ high ขึ้นไป แล้วก็มีการสวิงในกรอบราคา ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มีการเด้งในกรอบ สองพันเจ็ดร้อย ครับ แล้วก็ ทำแรงซื้อขึ้นไป มีแรงซื้อขึ้นไปจนปิดราคาตอนนี้ราคาทองคำที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับ มองว่าทองยังวิ่งต่อได้อีกครับ สามารถทำกำไรในขา buy ได้ครับ ในการวางแผนการเทรดทองในครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมครับ ครับก็ในสัปดาห์หน้าก็จะมาดูข่าวครับว่า ข่าวอเมริกาตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่หนึ่งมีอะไรบ้าง ตลาดอเมริกาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีสามครับ เป็นช่วงที่ตลาดคึกคักครับ แล้วก็มีแรงซื้อแรงขายเยอะ วันจันทร์ที่แปดตุลาคม มีข่าวอเมริกาช่วงสามทุ่มสามทุ่มครึ่งครับ แล้วก็สี่ทุ่ม สามทุ่มครึ่งก็มีผลต่อราคาทองเหมือนกัน แล้วก็วันที่เก้า ตุลาคม มีข่าวอเมริกาตั้งแต่ทุ่มครึ่งครับ มีผลต่อราคาทองคำแน่นอนวันอังคาร มาเซตระบบใหม่แน่นอนครับ เพราะว่า มี ผลต่อราคาทองคำตั้งแต่พันจุดถึงหนึ่งพันห้าร้อยจุดแน่นอน เป็นตัวเลขเป็นการรายงานตัวเลขค้า ค้าส่งแล้วก็ ค้าปลีก เอช พี ไอ ครับ ข่าวสองทุ่ม สามทุ่มแล้วก็สามทุ่มครึ่งครับ วันที่สามสิบตุลาคมก็มีข่าวอเมริกา Nonfarm Payroll ครับ ทุ่มครึ่ง ทุ่มสิบห้า แล้วก็ทุ่มครึ่ง มีผลต่อราคา มีผลต่อราคาทองคำตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ขึ้นไปแน่นอนในช่วงอังคารแล้วก็พุธ มีการสวิงแน่นอนครับ หากไปเทรน หากไปเทรนขาขึ้นก็เปิดออเดอร์ buy ครับ ในการเทรดก็ต้องดูเทรนใหญ่เป็นหลัก หากเกิดสัญญาณแรงเทขายก็เปิดออเดอร์ sell การเปิดออเดอร์ sell ก็ต้องมีระบบ มี ที พี หนึ่ง ที สอง ที หนึ่ง ห้าจุด ที หนึ่ง ที สอง ห้าจุด แล้วก็ เอส แอล ในแนวรับแนวต้านครับ ของราคาทองคำ ดูยังไงดูจากการทำ high แล้วก็การทำ low ครับ คือแนวรับและแนวต้านนั่นเอง วันที่สามสิบมีข่าวอเมริกาช่วงสามทุ่ม เกี่ยวกับการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็สามเอ็ดวันพฤหัสที่สามเอ็ดตุลาคม มีข่าวอเมริกา ช่วงหกโมงเย็นก็มี หกโมงครึ่ง รายงานตัวเลขอัตราการว่างงานแล้วก็ทุ่มครึ่งก็มี การขอสินเชื่อต่างๆก็มีครับ ที่อยู่อาศัย วันสามเอ็ดก็มีการสวิงแน่นอนราคา ก็ต้องระวังในการเทรดครับ ไม่ over lot ไม่เทรดครับ ก็ต้องมีระบบในการเทรด วันที่หนึ่งคือวันศุกร์ตุลาคมก็มีข่าวอเมริกาข่าวอเมริกา ช่วงทุ่มครึ่งครับ Nonfarm Payroll ครับ มีผลต่อราคาทองคำแน่นอน สนุกแน่นอนครับ สัปดาห์หน้า มีการสวิงเห็นราคาทองคำวิ่งขึ้นวิ่งลงแน่นอน เมื่อราคาทำ ทำ ทำเทรนขาขึ้นก็เปิดออเดอร์ buy แต่ถ้า มีสัญญาณขายก็เปิดออเดอร์ sell ทำกำไร เมื่อมีจุด แนวรับแนวต้านแล้วก็สามารถที่จะวางแผนออกเข้าออเดอร์ได้ครับ ในการเทรดทองต้องวางแผน มีการกำหนดจุดเข้าซื้อชัดเจน มีที่หนึ่งห้าจุด สิบสองจุด แล้วก็ เอส แอล ครับ แล้วก็ต้องระวังในการเทรดแน่นอน สัปดาห์หน้าสวิงแน่นอนครับกลางสัปดาห์ มี Nonfarm Payroll วันศุกร์ด้วย ครับ แต่ว่าวันจันทร์ที่แปดยังมองเป็น buy มี มองว่าทองยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ครับก็ เทรดทองก็ต้องวางแผนครับ ต้องทบทวนใน จุดเข้าออเดอร์ครับ เพื่อพัฒนาในการเข้าครับ เพราะตลาดอเมริกาเปิดแต่ห้าโมงเย็นถึงตีสาม ตลาดอื่นเอเชียยุโรปก็เวลากลางวันก็เทรดได้ครับ สวิงไม่แรงมากแต่ก็สามารถที่จะทำอะไรได้ หากมองเป็นเทรนขาขึ้นเป็นหลัก หาก ก็เปิดออเดอร์ buy ถ้า ทองมีแรงซื้อครับ แล้วก็หากเกิดสัญญาณขายระหว่าง วันก็เปิดออเดอร์ sell ครับ แต่เชื่อว่า เทรน หลักเป็นเทรนขาขึ้นเทรด buy ได้เปรียบครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับ